ไปแล้วครับ
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการรอบบ้านผ่านเมืองโดยผมทรภูไพร วันโพนทองนะครับนายกสมาคมวิชาชีพวิทยุโทรทัศน์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขอโอกาสมาที่นี่ครับมาที่อำเภอธวัชบุรี และก็จะมีกิจกรรมสำคัญที่เล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังรับชมในวันนี้ครับสวัสดีครับท่านครับ วันนี้ขออนุญาตนิดนึงท่านได้โปรดแนะนำตัวเองสักนิดนึงวันนี้กับผมทรภูไพรขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านเพื่อที่จะพูดคุยว่าที่นี่จะมีกิจกรรมอะไรในวันพรุ่งนี้ครับท่านครับ
สวัสดีครับผมนายนิวัฒน์ชัยจำปี รองประธานอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ อยากจะกล่าวถึงที่ความเป็นมาเป็นไปของวันนี้
ครับท่าน
เนื่องมาจากว่า ตามนโยบายท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรด้านสิ่งแวดล้อม
ครับ
และกระทรวง ให้ การ เรียน
ครับท่านท่านรองครับในงานวันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมที่สำคัญยังไงบ้างท่านรองครับ
เอ่อพรุ่งนี้นะคือกิจกรรมแรกที่ที่ที่มาคือท่านจะมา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 ที่บริการจะมีการเปิดศูนย์เรียนรู้
ครับ
ซึ่งศูนย์เรียนรู้เนี่ยจะเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวทางพระราชดำริของท่านนะ ซึ่ง
อืม
มีอยู่สี่สี่ศูนย์ด้วยกัน
ครับท่านรองครับ
สี่สี่กิจกรรมด้วยกันกิจกรรมแรกคือเรื่องเรื่องป่าไม้
ครับ
ป่าไม้ป่าไม้ป่าไม้ชุมชน
ครับ
ที่สองเรื่องดินพระยาแปลง ที่สามเรื่องน้ำซึ่งเราจะมีกิจกรรมคือที่เราทำคือการแก้มลิง
ครับ
ที่สี่คือน้ำชุมชนกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรานำไปใช้ทำยังไงให้มีการการใช้ในชุมชนและมีการใช้ตามแนวทางของท่านคือเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
เมื่อเปิดศูนย์เรียนรู้แล้วท่านจะให้คนเนี่ยมากิจกรรมเรื่องในวันที่ก็คือ
อืม
การครบรอบแปดสิบพรรษา
ครับ
ก็คือจะมีการพิธี ก็
อืม
ด้วย
ครับ
มีพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานในละแวกใกล้เคียงในของอำเภอธวัชบุรี
ครับ
และของจังหวัดร้อยเอ็ดใกล้เคียงมาร่วมกันเราถวายพระพร
สิ่งที่พี่น้องประชาชนที่จะได้เห็นต่อจากนี้ไปในกับการที่มีบึงกิวเกิดขึ้นที่เนี่ยคืออะไรฮะท่าน
คือคือแต่ก่อนบึงกิวยอมรับว่าแต่ก่อนเป็นป่าไม้ธรรมชาตินะแต่ว่าเป็น
อืม
มันเกิดขึ้นเขินเราก็จะปรับปรุงจากเดิมเก็บได้ละได้ประมาณล้านกว่าไร่
ครับ ครับ อืม
ล้านกว่าลูกบาศก์เมตร
ครับ
เราปรับปรุงได้ประมาณห้าล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งซึ่งสามารถเป็นแหล่งแก้มลิงที่เก็บน้ำช่วงหน้าน้ำน้ำจากน้ำชีไหลบ่าล้นมาเนี่ยเรามาเก็บไว้ที่บึงกิวได้นะ
ครับท่านครับ อืม ครับ อืม
ได้ประมาณห้าล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งกิจกรรมต่อเนื่องเนี่ย
ครับ
เรากรมทรัพยากรน้ำโดยโดยโดยการตอนนี้เราตั้งศูนย์ใช้น้ำที่จะมาจัดสรรแบ่งสรรน้ำกัน
อืม ครับ
แล้วการใช้น้ำต่อไปเนี่ยเราก็ตั้งศูนย์เรียนรู้ขึ้นมาส่วนหนึ่งที่ว่าทำยังไงใช้แนวทางหรือว่า เอาน้ำไปใช้อย่างให้คุ้มค่าที่สุด
อืม ครับ
โดยมีการมีส่วนร่วมของชุมชน
ครับ อื
โดยมีการศูนย์เรียนรู้มีการ
ม ครับ
มีการดูแนวตัวอย่างของพระองค์ท่านแล้วก็ตั้งกลุ่มก็จะมาสานต่อ
ครับ อืมท่านครับในวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดเผื่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมาร่วมในกิจกรรมนี้สิ่งที่เขาจะได้ในในในการมาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้คืออะไรครับท่าน
คืออย่างน้อยท่านก็เห็นศูนย์เรียนรู้ก่อนว่ากิจกรรมของท่านเนี่ย
อืม ครับ
ท่านมีอะไรบ้างแล้วก็ให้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 ประชาชนมีจิตสำนึก
อืม ครับ
ในฐานะที่เราเข้ามาร่วมพิธีเดินถวายพระพรของท่านเนี่ยก็เรียนรู้กิจกรรมขององค์ท่านว่าท่านทำอะไรบ้างนี่คือ
ครับ
ครับ
โอ
ชุมชนเนี่ย
้ ครับ
เขาจะเห็นตัวอย่าง
ครับ
รูปแบบแนวทางของท่านแล้วก็ ก็จะเอาไปปฏิบัติ
ครับอืม
เพื่อจะเพื่อจะเป็นการโครงการต่อยอด
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้กิจกรรมจะมีอะไรบ้างผมอยากให้ท่านรองอธิบดีได้กรุณา บอกกำหนดการและก็เล่าให้ท่านผู้ชมได้ผู้ฟังอีกสักนิดหนึ่งช่วงท้ายเชิญครับ
หลังจากที่ท่านมาเปิดศูนย์เรียนรู้แล้วก็ท่านจะมาเปิดพิธีทำถวายพรหลวงนะและกิจกรรมที่ที่เราไปคือว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเสริม ประเพณีวัฒนธรรมของที่นี่คือการแข่งเรือเพื่อเป็นจุดเสริมว่าจุดต่อไปเนี่ยบึงกิวเนี่ยแทนที่จะเป็นใช้น้ำอย่างเพื่อการอุปโภคบริโภคและเกษตรกรรมและสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นแหล่งสืบสานประเพณีดั้งเดิมของพื้นที่นี้คือการแข่งเรือได้
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวดูธรรมชาติซึ่งบึงกิวมันโชคดีอย่างคือว่าเรา อนุรักษ์รักษาไว้เป็นเกาะกลางซึ่งเป็นที่อยู่ของสัตว์นานาชนิดที่หาดูได้ยากมากต่อไปจะเป็นศูนย์เรียนรู้ว่าเราสัตว์ธรรมชาติมันอยู่ยังไงบ้างในบนเกาะ
ครับท่าน ครับ อืม ครับ
นะฮะแล้วก็ส่วนรอบๆแล้วก็มีมีมีคูรอบอยู่ขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
รอบบึงกิวเนี่ยเราวางตามแนวพระราชดำริว่าเราจะมีคูดักน้ำก่อน ก่อนลงบึงกิวเรามีคูดักตะกอนจะเห็นว่าเรามีคูอยู่นะฮะแล้วก็
อืม ครับ ใช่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 
คูนี่จะปลูกพืชไม้น้ำที่เป็นตัวฟอกฟอกอากาศ
ครับ อืม เข้าท่าครับ
น้ำที่สารเคมีจากไร่นาลงมาเนี่ยจะดักที่คูก่อนมีการบำบัดก่อน
ครับอืม ครับ อืม
ก่อนลงบึง
ครับ
ก่อนลงหนองตรงนี้บึงกิวตรงนี้ทำให้บึงกิวมีคุณภาพน้ำที่ดีขึ้น
อืม ครับ เอ่อพี่น้องประชาชนสามารถที่จะมาใช้ ใช้บึงกิวเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ยังไงเขามีส่วนเอ่อเป็นเจ้าของเจ้าของได้ยังไงอะ
ก็ เป็นทุกคนเป็นเจ้าของว่าที่เป็นแหล่งน้ำสาธารณะ
โอ้ใช่ไหมครับ
สามารถใช้ประโยชน์ได้ไม่ว่าจะเป็นเอาน้ำไปใช้ประโยชน์หรือมาใช้กิจกรรมทางน้ำหรือกิจกรรมไอ้ท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่
เอาละ อืม ครับ อืม
ซึ่งเราจะมีการตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำมีกรรมการมาช่วยดูแล
ทำไมท่านเลือกที่นี่อะท่านทำไมท่านเลือกที่นี่เลย
ตอนนี้คือผมดูแล้วแนวเนี้ยเป็นเป็นจุดที่นำเสนอแนวทางพระราชดำริมามาเปิดครบวงจรเนื่องจากว่า
อืม อืม ครับครับ
ก่อนดำเนินการขุดบึงกิวนี่นะฮะ
ครับ
เรามีการขุดลอกเรามีการศึกษา
ครับ ครับ
แนวทางอนุรักษ์นะมีขณะเดียวกันแล้วเรามีการปลูกป่าชุมชนรอบหนองบึงรอบบึงกิวซึ่งเราทำแล้วบางส่วนแต่มีแผนงานอยู่โดยร่วมกับทางจังหวัด
ครับ อืม ครับ ครับอืม
ทางจังหวัดเขามีทางทรัพยากรธรรมชาติจังหวัดเข้ามาลงทุนว่า
ครับ
เราจะปลูกแนว buffer zone รอบบึงกิวเป็นการเขต
อืม ครับ
การลุกล้ำโดยขณะเดียวกันก็เป็น ป่าชุมชนที่สามารถเอาป่าปลูกตามจากแนวประโยชน์สี่อย่างมาใช้ประโยชน์ให้ชุมชนมีอาหารการกินได้
ครับ ครับ นิดเดียวครับท่านรองครับ ในฐานะผมเป็นคนร้อยเอ็ดและก็พี่น้องชาวร้อยเอ็ดจะจะแสดงความภาคภูมิใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัดร้อยเอ็ดณขณะนี้ยังไงกับเกี่ยวกับเรื่องบึงกิวเนี่ยฮะท่าน มีความจะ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 มีความรู้สึกภูมิใจยังไงฮะ
ก็ จริงๆที่เราเลือกบึงกิวก็คือเป็นตัวแทนภาคอีสาน
อืม
เพราะว่าทางกรมทรัพยากรน้ำรับผิดชอบที่จัดงานในทางกรมน้ำเนี่ยเกี่ยวกับแนวทางผลิตเนี่ยเราเห็นว่าบึงกิวเนี่ยเป็นจุดที่หนึ่งหนึ่งประชาชนให้ความร่วมมือที่ดี
อืมใช่ครับ
ทางท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นทางอบต
ครับครับ ครับ
ทั้งทางอำเภอ
ครับท่านครับ
ทางจังหวัดและประชาชนในพื้นที่
อืม
มีความร่วมมือและอยากจะ อยากจะทำโครงการนี้ให้มันให้มันเป็นรูปธรรมที่ดีแล้วก็สองเราเลยในฐานะฐานะการจัดการน้ำเราก็เป็นหน่วยงานด้านวิชาการก็มาดำเนินการปรับปรุงให้แล้วขณะเดียวกันท้องถิ่นก็ปรับปรุงดูแลมาแล้ว
อืม ครับท่านครับ อืม ครับ อืม ใช่
ขณะเดียวกันความองค์ความรู้แล้วก็สร้างให้เราเรียนสร้างศูนย์เรียนรู้นะ
เพราะฉะนั้นจังหวัดร้อยเอ็ดต้องภูมิใจแน่ๆดีใจที่สุดเลยนะ
นะ แล้วศูนย์เรียนรู้นี่นะเราเราไม่สอนเรียนนะเราจะฝึกเยาวชนตอนนี้โรงเรียนอยู่ในเฉพาะอำเภอธรบุรีห้าโรงเรียน
อืม อืม ครับ อืมอืม
ซึ่งเขาจะยอมเป็นมัคคุเทศก์
ครับ
นักเรียนจะสอนตนเองโดยนักเรียนจะมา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 เรียนรู้ที่นี่ฝึกตั้งแต่เยาวชน
ครับ ครับ อ
ให้รู้แนวคิดวิธีการดำเนินการจัดการบริหารจัดการน้ำดูการรักษาต้นไม้
ืม ครับ ครับท่านครับ
ดูรักษาดิน
โอ
รัก้ษาน้ำ
มันมีเรื่องมีต่อยอดหลายๆเรื่องเลย
มีเรื่องราว ซึ่งเราจากศูนย์เรียนรู้เนี่ยเราจะฝึกแต่ทุกโรงเรียน
ครับ ครับท่านรองครับ
เยาวชนมาเรียนรู้
อื
เพื่ออนาคตของเขาต่อไปนะตรงนี้จะ
ม ครับเอาท้ายที่สุด ท้ายที่สุด ท้ายท้ายที่สุดเลยเวลาจะหมดละ อยากให้ท่านลองฝากอะไรถึงท่านผู้ชมเชิญครับ
ก็อยากฝากครับกับวันพรุ่งนี้นะฮะวันที่ ยี่สิบสี่ธันวาคม เราก็จะจัดงานเชิญผู้เป็นท่านแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็จะมีกิจกรรมศูนย์เรียนรู้
อืม
เพื่อจะนำร่องตัวอย่างแล้วก็อยากให้ประชาชนมาดูตัวอย่างกิว
ครับ
เราจะมีกิจกรรมหลายๆอย่างนะฮะไม่ว่าจะแล้วก็มีการออกบูธของแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ อืม
เกี่ยวข้องมีหลายบูธตั้งแต่หน่วยงานของสังคม
ครับ
ก็เชิญด้วยครับ
ครับขอบคุณท่านรองมากครับ ขอบคุณมาก เอ้ยรบกวนรบกวนชื่อท่านอีกสักนิดนึง
ผมชื่อนิวัฒชัยคำพีรองอธิบดีกรมการน้ำนะครับ
ขอบคุณมากครับท่านครับเอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้รายการรอบบ้านผ่านเมืองเวลาหมดแล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่สิ่งดีๆอย่าลืมติดตามได้กับทรภูไพร วันพนทองสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ